ดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับ วันนี้ขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Story วันนี้ผมก็จะนำเสนอเนื้อเรื่องบทเสริมของ Counter Strike ตอนเทอมใหม่ทั้งสอง ตอนนะครับฉบับยาว อันนี้ฉบับยาวคือจะพูดยาวๆนะครับ หรือไม่ก็จะพูดเป็นระยะหน่อย เริ่มที่มัดตอนแรกณพิกัดไดแบบไดนามิกความลึก 4.8 sector unique ตอนนี้มีทีม Official Support ประกอบไปด้วยไอรีอัดฟอน เซนาเบิร์ด และเคที่เวสกำลังเดินอยู่ใน counterside ตามพิกัดที่เคที่สืบมาได้ มันคือยานที่สาบสูญนั่นเอง เคที่อธิบายว่ามันคือยานที่สร้างจากเทคโนโลยีก้าวล้ำกว่าองค์กรบริหารโลก ขณะที่เซนาเถียงว่ามันก็แค่ยานเถื่อนที่ถูกสร้างเท่านั้นเอง ระหว่างที่มหาสงครามชำระล้าง แต่เคที่ก็ยกข้อมูลที่เธอได้มาตอนทำงานเป็นสายลับในคาเฟ่ขององค์กรบริหารโลกมาแย้ง และเคที่ก็ได้บอกให้สองเร่งฝีเท้าที่สุดเท่าที่ได้ ยานนี้เป็นที่ต้องการขององค์กรบริหารโลกเหมือนกัน และก็เป็นภารกิจที่ไม่เป็นทางการเช่นกัน หากพวกเธอถูกเจอโดยทีมสำรวจแล้วก็ทั้งสามได้ และหลังจากนั้นไม่นานทั้งสามก็เข้าไปในยานที่สาบสูญแต่ไม่เจออะไรเลย เซนาได้บ่นว่าพวกเธอเสียเวลาจริงๆ เสียเงินได้ฟรี เพราะที่นี่เป็น sector unique เลยไม่มีวัตถุคอร์รัปชัน ตอนนั้นไอริสก็ค้นไปเจอวัตถุแวววับบางอย่าง ลักษณะเหมือนแคปซูล เมื่อลองเปิดออกก็พบกับคลิปวิดีโอ ยูจินในชุดนักเรียนม.ปลายกำลังคุยกับซอยุน เธอเป็นหัวหน้าห้องของยูจิน และประธานชมรมกระจายเสียงที่วิทยาลัยแห่งนี้เป็นที่เดียวที่ยังมีใบไม้ผลิตอยู่ ส่วน sector อื่นๆของโลกแม้จะสมบูรณ์แต่ก็ปนเปื้อนจนทุกคนต้องอยู่ใน phase barrier ตลอดเวลา ยูจินก็เสียใจหน่อยที่ไม่ได้เจอทุกคน แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนจบการศึกษา ตอนนั้นเธอได้สังเกตเห็นว่าซอยุนนั้นถือกล้องมาด้วย มันคือคำขอจากครูใหญ่ที่ให้ซอยุนบันทึกทุกอย่างไว้ในกล้องนั้นก่อนเป็นวันสุดท้ายของการเรียน ยูจินเลยพยายามแย่งกล้องมาจากซอยุนเพื่อจะลบคำพูดเลี่ยน แต่เธอไม่รู้เลยว่าใครใช้กล้องเป็นนอกจากซอยุนนั่นเอง และก็ครูใหญ่ด้วย เขายังสอนวิธีใช้สิ่งต่างๆ ที่ไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรอีก ด้วยราวกับว่าเขามาจากโลกอื่น ถ้ามีใครเก่งกว่าเขาก็เป็นประธานนักเรียนนั่นแหละ ว่าไหม ยูจินก็ถาม นั่นทำให้ซอยุนก็หุบยิ้มไม่ได้เลย ดูเหมือนประธานนักเรียนจะหายตัวไป แต่คนทุกคนเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นเองยูจินก็ทำขนมตกและมีแมวมากิน ปรากฏว่ามันคอเคลียร์ยูจินหลายครั้งเลยแหละ เพื่อจะขอบคุณ ซอยุนจึงให้มันอุ้มมันขึ้นมาให้ยูจินอุ้ม และถ่ายรูปไว้ ตอนนั้นก็มีแมววิ่งมาเหมือนกัน เหมือนหนีอะไรบางอย่าง ตอนนั้นเองก็คือวัตถุคอร์รัปชันนั่นเอง phase barrier ในบางพื้นที่คงหยุดการทำงานหลังการต่อสู้ครั้งล่าสุด ทั้งสองจึงเข้าจัดการพวกมันเอง หลังจากดูจบณปัจจุบัน หลังดูวิดีโอเสร็จเคที่และซาน่าก็ผิดหวัง ที่ไม่มีเทคโนโลยีล้ำๆแต่ก็สงสัยว่ากล้องแบบนี้มันอยู่ในยานที่สาบสูญได้ไง แล้วก็รู้ว่ามันบันทึกมาประมาณ 4,970,000 ชั่วโมงแล้ว หรือ 600 ปีนั่นเอง แต่คงเป็นเพราะเวลาใน counter side มันพัวผัน ตอนนั้นเซ็นเซอร์ที่เคที่วางก็ดังขึ้นพอดี ก็มีคนเปิดประตูได้มาที่นี่เช่นกัน ทั้งหมดจึงรีบออกมาจากยาน เมื่อตรวจสอบภาพก็เห็นทหารครึ่งมนุษย์ครึ่งวัตถุคอร์รัปชันไฮบริดเดอร์ เคที่จึงล้มเลิกความคิดที่จะตรวจสอบเพราะมันอันตรายเกินไป ตัดมาที่วิดีโอที่กำลังจะเปิดอยู่ ยูจินและซอยุนได้เข้าโรงเรียนหลังจากการจัดการวัตถุคอร์รัปชันเสร็จ ยอซุน สมที่ว่าไม่ว่าจะต่อสู้ยังไงยูจินก็อุ้มแมวไว้ได้ ตอนนั้นเอสโทโรซาก็เดินมาทางทั้งสอง เธอเป็นสารวัตรนักเรียนและต้องลงโทษทั้งสองคนมันมาสาย ทั้งคู่ด้วย แต่ตลอดเวลาที่เอสเธอร์พูดอยู่เจ้าเหมียวก็จะดึงความสนใจเสมอ สุดท้ายเอสเธอร์ก็ทิ้งลูกเยือกเย็นชาของตัวเองและลูบเจ้าเหมียว แต่มันก็ทำท่าทางกลัว ซอยุนจึงบอกว่ามันไม่ได้กลัวเอสเธอร์แต่เป็นวัตถุคอร์รัปชันใกล้เข้ามาต่างหาก พร้อมทั้งเสนอว่าถ้าเธอช่วยจัดการวัตถุคอร์รัปชันให้ แลกกับการละเว้นโทษเอสเธอร์ก็น่าจะเห็นด้วยและจึงให้ทั้งสามจึงรวมทั้งสามคนจัดการวัตถุเหมือนกัน หลังจากจัดการเสร็จเอเธอร์เขาจะไม่ลงโทษตามคำสัญญา ซอยนชมที่สารวัตรนักเรียนทำงานหนักเสมอ แต่เอเธอร์ก็ทำหน้าที่ประธานนักเรียนเหมือนเดิมแหละ นั่นก็ทำให้บรรยากาศมาคุมาทันที ประธานนักเรียนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ และที่เธอไปทำด้วยความสมัครใจเท่านั้น ก่อนจะจากกันเอเธอร์ได้เตือนยูจินว่าเธอนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในห้องเรียนไม่ได้ แต่เอเธอร์จึงเสนอให้นำมาไว้ที่ห้องสารวัตรนักเรียนแทน หลังจากจะพูดไม่จบมีนักเรียนคนหนึ่งขับสกูตเตอร์มาตัดหน้าทั้งสามไป เอเธอร์จึงสั่งให้เธอหยุดและกลับมาคาบเรียนตอนเช้าซะ และแต่คนนั้นก็ไม่หยุด ฮ่าฮ่าฮ่าคำสั่งแบบนั้นหยุดกูไม่ได้หรอก ณ ปัจจุบันเคที่ก็ได้ไปช่วงท้ายของวิดีโอและทำท่าทางตกใจ เธอบอกว่าเซน่ารีบเรียกไอริมาดูอะไรบางอย่าง แต่เซน่าบอกว่าวัตถุคอร์รัปชันพวกนั้นรบกวนสัญญาณทำให้พวกเธอออกจากไดไม่ได้เลย หลังจากจบตอนที่ 1 มาต่อกันตอนที่ 2 นะครับ ปัจจุบันเคที่เซน่าและไอริได้จัดการไฮบริดได้สำเร็จแล้ว อีก 20 ปีพวกเธอคงนึกถึง Normal Side แล้วเซน่าพูดถึงวิดีโอเคที่จึงเปิดให้ดู ปรากฏว่าคนในวิดีโอนั้นคือไอริจริงๆ และก็ในวิดีโอนั้นปรากฏว่าคือไอริตัวป่วนประจำวิทยาลัยนั่นเอง เธอมักจะขึ้นไปจุดดอกไม้ไฟบนดาดฟ้าโดยไม่อนุญาตเสมอ ระหว่างโดนเอสเธอร์วิ่งไล่ตามเธอก็บอกว่ามี UFO แต่ซอยุน ก็คิดว่าไม่มีใครเชื่อหรอกแต่นั้นยูจินกับเอสเชอร์ก็มองตามไปแถบๆเมื่อรู้ตัวก็วิ่งไล่ต่อขนาดเดียวกันที่หน้าโรงเรียนหลินซีอิน ลงมาจากรถรอยัลคันหรูเธอมาเพื่อยึดโรงเรียนแห่งนี้เยี่ยวจริงๆจากละครโรงเรียนเมื่อวานนะ แล้วก็มีอากิและมินซอคอยช่วยเหลือด้วยรับใช้นะเป็นอย่างดี มินซอขอโทษที่เตรียมรองเท้าวิ่งมาหลวมเกินไปแต่ซีอินก็ไม่โกรธหรอกนึกถึงช่วงเวลาที่อันมีค่าที่เราได้อยู่ด้วยกันค้างตรงหิมะนั่นสิ มินซอล้วนรู้ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องอีเวนท์ที่ยังไม่ถูกปล่อยนั่นเองอีเวนต์งานเลี้ยงสิ้นปี ในโรงเรียนนั้นเอสเธอร์ยังวิ่งไล่อยู่เธอตัดสินใจใช้ดาบ เวอร์โกฟาดไปเต็มแรงแสงอันล้นเหลืองจงสำแดงพลัง แต่ปรากฏว่าตอนนั้นซีเอินเดินมาพอดีทำให้ทั้งไอริและซีเอินลอยไปบนฟ้าไกลลิ่ว ระหว่างนั้นเองซีเอินก็โทรหาคนขับเพื่อให้เอาเครื่องเจ็ตมารับเธอด้วย ทั้งสองมาโผล่ที่ซากปรักแห่งหนึ่งทั้งคู่ ลงมาลอยมานั่นแหละครับแล้วก็ลงมาไกลนอกจาก phase barrier ทีเดียวและเมื่อเห็นวัตถุคอร์รัปชันไอริจึงเร่งสกูตเตอร์ทันทีณปัจจุบันตอนนี้เคที่มั่นใจแล้วว่าวิดีโอนั้นคือไอริแต่ไอริไม่ยืนยันว่าเธอไม่เคยถ่ายวิดีโอแบบนั้นและไม่รู้จักพวกนั้นด้วย เคที่ได้เสริมว่าโลกในวิดีโอนั้นดูไม่เหมือนโลกเราของเธอ จึงจัดสินใจมอบให้องค์กรบริหารโลกดีกว่าอย่างน้อยก็โดนองค์กรบริหารโลกจับดีกว่าโดนเจ้าครึ่งคนครึ่งคอร์รัปชันพวกนั้นฆ่าเอาตอนนั้นเองเคที่เลื่อนไปเจอไฟล์อีกไฟล์แต่มันถูกเข้ารหัสไว้แน่นหนาเธอเลยทำสำเนาไว้ก่อน ต่อมาในวิดีโอซอยุนแนะนำคนอื่นไปหาไคหว่องเพื่อขอช่วยเหลือตามหาไอริสและซีเอิน และเขาเป็นบรรณารักษ์หอสมุดและยังเป็นเสนาธิการสภานักเรียนด้วย แต่ไคหว่องก็บอกว่าเดี๋ยวสองคนนั้นก็ตามมาด้วยจากแรงเหวี่ยงของดาบ เวอร์โก กับน้ำหนักส่วนสูงเฉลี่ยทั้งสองคนรวมถึงมุมในการเคลื่อนที่ทั้งสองคนจะมาขอความช่วยเหลือใน70วินาทีตัดมาที่ไอริสเอิน ซีเอินและไอริสซิ่งสกูตเตอร์สุดแรงส่วนซีเอินก็ไล่ตามมาติดๆแถมเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเธอด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามคาดที่ไคหว่องบอกไว้ เว้นแต่ทั้งคู่จะลากวัตถุ คอร์รัปชันทั้งสามมาด้วยทั้งหมดจึงช่วยกัน ปกป้องวิทยาลัยณปัจจุบันตอนนั้นในเหตุการณ์ปัจจุบันนะ หัวหน้าทหารพิลีพิเซอร์ออกคำสั่งพวกเขา ให้ควบคุมยานที่สูญหายได้แล้วแต่มีคนเอาข้อมูลข้างในออกไปพวกเขาจึงสั่งให้ไฮบริดไปล้อมพวกมันไว้ และส่วนกำลังเสริมไฮบริดมีเยอะกว่าเดิมอีก ไอริสและเซน่าและเคที่ได้ทำแค่ซ่อนตัวเท่านั้น ตอนแรกเซน่าก็จะไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่ แต่ก็ได้กำลังใจจากเคที่ ทั้งสามจึงเลือกฝ่าเอาวงออกไป และจังหวะที่เกิดการปะทะก็มีการโจมตีจากยานข้ามมิติเอสเทโรซาเดอะเซอร์วาเลีย ปรากฏตัวอัศวินจากราศีบลูฟิปมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือผู้คนตามคำขอเร่งด่วนขององค์กรบริหารโลก เซน่าสังเกตว่าเอเธอร์นั้นคุ้นเหมือนกับสารวัตรนักเรียน ไอริสจึงเดินเข้าไปถาม แต่ดูเหมือนเอเธอร์ไม่เคยเจอไอริสมาก่อน เอเธอร์ได้เรียกรวมพล บุก ตัดมาที่บริษัทคอฟฟิน ในเวลาต่อมาซอยุนก็ได้นำแคปซูลข้อมูลให้กับบอส แต่เธอต่อรองกับเคที่ว่าจะปล่อยพวกเธอไปและไม่ยึดใบอนุญาตรวมถึง จะดูแล Official Support ให้ดีขึ้นด้วย หลังจากบทสนทนาจบลง ซอยุนก็เป็นคนเอ่ยปากถามว่าบอสเอาข้อมูลนั้นไปทำอะไร ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น ถึงขนาดต้องให้ซอยุนไปต่อรองด้วยอะ แน่นอนว่าซอยุนเปิดวิดีโอดูแล้ว มันก็ไม่มีอะไรประโยชน์นอกจาก การฟื้นความทรงจำเฉยๆ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น คลังข้อมูลนี้เป็นเหมือนอัลบั้มเก่าใช่ไหม คุณไม่มีประสบการณ์แบบนี้เหรอ คุณเจออัลบั้มแบบนี้ ที่ลืมไปนานแล้วใช่ไหม และช่วงที่คุณเปิดมานะเนี่ย ความทรงจำดีๆในวันเก่าๆก็หลั่งมาอีกครั้ง ซอยุนเยี่ยมไปสักพัก เธอไม่ค่อยถ่ายรูปลง จึงไม่มีอะไรแบบนั้น เมื่อซอยุนออกไปจากห้อง บอสจึงเปิดมันอีกครั้ง ในวิดีโอไอริสได้ถูกเอสเธอร์จับในที่สุด ทุกคนมาพร้อมกันและหน้าและคุยกันเรื่อยเปื่อย และไอริสก็บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย เธอเลยอยากขับเจ้าบื้นเนี่ยไปทั่วโรงเรียนสุดท้ายอ่ะ เอสเธอร์ก็ใจอ่อน และไม่ลงโทษใครเลย ส่วนยูจินไปคุยกับใครและทำให้เธอปวดหัวแน่นอน เธอลองใช้เจ้าเหมียวกับใครดู แต่ปรากฏว่าเขายืน อย่างกะตายทั้งยืนเลย เขา ไคหว่องก็บอกว่าผมยังไม่ตายครับ และก็เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในที่นี่นะ แต่ถ้าข้างนอกอันตรายก็ เอามาได้เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อน มีเสียงชายหนุ่มที่คุ้นดังมาจากข้างหลังคือครูใหญ่แห่งวิทยาลัยนั่นเอง และตอนนั้นเองไคลิกับไฮไฟกับคุณครูใหญ่แม้เอเธอร์จะดุส่วนซีเอ็นก็ชื่นชมว่าเขาดูชั่วร้ายสมกับเป็นบอสที่ควบคุมทุกอย่างที่เบื้องหลังนะเนี่ย แต่ซอยุนแนะนำว่าเขาไม่ควรออกมาเพราะสุขภาพที่ไม่ค่อยดี แต่ครูใหญ่ก็บอกว่าไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันสุดพิเศษวันสุดท้ายนะ แน่นอนว่าเขาขอโทษที่รักษาที่แห่งนี้ไว้ได้หลังจากคอร์รัปชันแพร่กระจายไปเร็วเหลือเกิน จุดนี้ก็เอ่ยถามว่ายานข้ามมิติจะนำไปที่ไหนนั่นเป็นคำถามที่ทุกคนอยากถาม ครูใหญ่จึงบอกว่าทุกคนจะได้ทำภารกิจช่วยเหลือประธานนักเรียนที่หายไปตัวไปจากการบุกของคอร์รัปชันคลาสสี่คราก่อนนะ ทุกคนได้ช่วยไว้แต่ถูกดูดไปในอุโมงค์เอาควอนตัมนะแต่ที่ปรึกษาการฝึกต่อสู้และรองครูใหญ่อย่างฮิลเด้และแกะรอย CRF จนตรวจพบเอกลักษณ์รังสีคล้ายๆกับรองประธานนักเรียนในที่ส่วนลึกมากๆประธานนักเรียนทุกคนพูดถึงก็คือยูมินา นั่นเอง ครูใหญ่ก็รับประกันว่ามีนายแข็งแกร่งอยู่แล้วจึงต้องมีชีวิตอยู่ดี ครูใหญ่จึงปล่อยวันนี้ไปเป็นวันว่างให้กับทุกคนให้สนุกกับวันที่เหลือ แต่ก่อนอื่นมาถ่ายรูปกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อน และถ้าช่วยประธานนักเรียนสำเร็จพวกเขาจะเปิดแคปซูลด้วยกัน ครูใหญ่ได้เลือกที่ที่จะไม่ อยู่ในรูปภาพและเป็นคนถ่ายเอง ตอนนั้นก็มีเสียงปั้งดังขึ้น คือกลีบซากุระโปรยลงมา มันเป็นกับดักที่ไอริและซีเอื่นทำไว้นั่นเอง มันทำให้พื้นหลังนั้นออกมาสวยทีเดียว เทอราเบนแจ้งว่าข้อมูลบันทึกในฐานข้อมูลองค์กรบริหารโลกเรียบร้อยแล้ว ความปลอดภัยระดับ 4 ใช่แล้ว นี่ไงล่ะ ในที่สุดฉันก็จำได้ ใช่แล้ว เราไม่ได้มีโอกาสเปิดแคปซูลกาลเวลา ถ้าวันนั้นน่ะ เราออกเดินทางเร็วขึ้นหน่อย ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน เราจะช่วยเธอได้หรือเปล่า ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ฉันคงแก่แล้วสินะ ถึงได้จมอยู่กับอดีต ขอโทษทุกคน ที่ฉันทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ แต่คราวนี้ฉันจะทำให้สำเร็จ ฉันสัญญา และก็จบเนื้อเรื่องเสริมของเทอมใหม่นะครับ เนื้อเรื่องเสริมเทอมใหม่เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของบอสก่อนจะมาโลกปัจจุบันนะครับ คือทุกคนเขาเนี่ยไม่น่ารอดแล้วหรือเปล่านะ จนสุดท้ายบอสก็ทำเต็มที่แล้ว ก็เลยได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ